ขอบคุณครับ ไม่เจอนานเลยไม่เจอกันนานมาก
อ่ะไปเลยเข้าเร็วเข้าถ่าย เดี๋ยวน้องเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวจะอีกนานเลยนะผมว่าประมาณอีกห้าเดือน
อะไร
ทำงานเจ็ดวัน
ป้า เออ
เดินเข้ามาก็ได้เดี๋ยวขวางทางคนเดิน
เออเดี๋ยวมาฝังข้างค่ะ
หนูเต้นหน้าเด็กมากสวยอะ
ฮะ
หน้าเด็กมากอ่ะหนูถ่ายให้พี่ถ่ายให้
หมวกไง
ทำไมหน้าเด็กนะ หน้าเด็กเด็ก
เอาหนูถ่ายกล้องหน้าเหรอ ไม่จะถ่ายกล้องหลังไป
อืม
อ๋ออ๋ออ่ะ
ไม่เจองานเลยไม่ได้เจอนาน ตามแบบคนมีอายุมากกว่าเลยแบบมากลับมาผมเลย
ตามไปว่าคนมีอายุมากกว่า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้ตามใครอยู่บ้านเหงาจะตาย
เห็นเหรอ
เอออยู่แต่บ้าน ลุงถ่ายป่ะ เดี๋ยว
ได้ครับ
ถ่ายคู่ก็ได้เนาะถ่าย
ถ่ายคู่ก็ได้นะครับ
ถ่ายคู่ก็ได้อ่ะ
หนูถ่ายให้ไหมครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ ได้ครับ
กล้องหน้าก็ได้แล้วเนาะกล้องหน้าก็ได้แล้ว
รับอยู่ก็ได้ครับเดี๋ยวเรื่องอะไร ครับ
ถ่ายได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ ได้เลยครับไปเที่ยวเหรอครับ ครับขอบคุณครับ
ขอเดียว
ขอบคุณครับ รู้สึกไม่ค่อยชินเลยถ่ายรูปเยอะมาก ไม่ค่อยได้ออกงานเลย ต้องไหนตรงนี้ใช่ไหม เงาผมบางนะ หนึ่งสอง ผมบางผมบาง ผมบาง ก็เดี๋ยวว่า
อ่ะหล่อนะเนี่ยหน้าเด็กหน้าเด็กลง
หนึ่งสอง เงาผมบางเยอะหนึ่งสอง ตรงนี้ ขอบคุณครับ
ผมไม่ต้องถ่ายก่อน ขอด้วยแล้วสืบว่า
ไม่ตลกข่าวนั้นมากเลย
เอาเลย
ข่าวอะไรที่แบบ
ก็ให้กูข่าวดูได้เยียไปยังวะ
ที่ผมไปกับน้องอะ
ไปกับน้องไปกับตวงอ่ะ แล้วที่เขาบอกว่ามีน้องมาคุมป่ะ
นั่งมาเออ
ตลกนะเขาไม่รู้เรื่องเหรอ เต้ยเต้ยรู้จักคนสวงป่ะล่ะ
ใครฮะ
อ๋อไปอุดรค่ะไปงานโรบินสันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ เราก็ถามว่าเต้ยเดินทางไปไหน
ถามไปทำอะไร
ก็เลยบอกไปอุดรอุดรเหรอคะไม่ใช่หาดใหญ่เหรอ
ตอนนี้มาไปนกแอร์